มัวแต่โอ้มืดตื้อๆเลยพี่น้องเอ้ยเข้าไปอีกละอ่ะมงเข้าไปเพิ่นเอิ้นกันว่าพี่มาพี่เพิ่นว่าไปน้ำเพิ่นเหรอพี่น้องพุ่นนะ นี่ค่ะ6 โมงเช้านะคะมุ่งหน้า เข้าสู่ป่า ทำเลหาเห็ด <laughs> ว่าจะหมานไหมมีคันหนึ่งเด้อข้างหน้าเด้อค่ะพี่น้อง คันหนึ่งข้างหน้าคือเยหน่อยเนาะ มีอีกคันหนึ่งข้างหน้า ว่าผู้ใดจอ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 ด <laughs> จอดไว้นี่เลยย่างของว่า <laughs> มามามาแล้ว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  ยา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 มาทำกัน <laughs> นี่เรื่องลังขมิ้นเนาะค่ะเนาะ วิ่งกันมานะคะนี่ โอ้ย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  โอ้ย
จุอาจุอาพี่น้อง
กับปลาหาเห็ดกับปลาหาเห็ด เด้อมื้อนี้เด้อรุ่นน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ว่าสิมานบ่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดจอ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 ด <laughs> จอดไว้นี่เลยย่างของว่านี่ โอ้ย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  โอ้ย
จุอาจุอาพี่น้อง
กับปลาหาเห็ดกับปลาหาเห็ด นี่โอ้ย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  โอ้ย
จุอาจุอาพี่น้อง
กับปลาหาเห็ดกับปลาหาเห็ด ค่ะเด้อเข้าป่าหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ สุดทางทางไก่สิหอดทางแดงไงแล้วค่ะโอ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วโอ้ยทนนิดนึงโอ้ยทางน้ำมาแล้วจ้านี่คือไปหาอาหารของ พื้นถิ่นอีสานบ้านเรานะคะ อาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ อาหารเนาะค่ะคนวิถีชีวิต เลยค่ะ6 โมงเช้านะคะมุ่งหน้า เข้าสู่ป่า ทำเลหาเห็ด <laughs> ผู้ใดจอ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 ด <laughs> จอดไว้นี่เลยย่างของว่าเด้อมื้อนี้เด้อรุ่นน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ว่าสิมานบ่เนาะค่ะเนาะ นี่คือป่าธรรมชาติ สวยงามมากเลยมื้อนี้เบิ่งป่าธรรมชาติเหมือนก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ป่าใหญ่บอกบ่เฮ็ดละโงก
โอ้เหลือเบิ่งเพิ่นฟ้าวเอาเสียมไปนำไปขี่แท้ๆคนจังสิ
พูนลักกิโลหุ่นออกอยู่ปลาใหญ่ก็แล้วแต่เฮา ก็ปวดขี้
ผู้ใดจอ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 ด <laughs> จอดไว้นี่เลยย่างของว่ากูสิได้เฮ็ดบ่เนาะเขาปลาตากแดงเขาปลานั่นบ่
เอ้ยไปสายกับพี่
ตาพี่โอ้ลงทางลงทาง <laughs> ทางเนาะค่ะเนาะโอ้ยทางมารุกคุกคักมารุกคุกคัก โอ้นั่นเฮ็ดละงูหินเต็มเลย อุญุอัญญะ โอ้ชาวบ้านเรา วิถีชีวิตชาวบ้านเราต้อง เข้าป่านะคะเนาะ หาเห็ดเด้อพี่น้อง นี่คือป่าธรรมชาติ สวยงามมากเลยวันนี้เบิ่งป่าธรรมชาติเหมือนคนเลยจ้ะพี่น้องค่ะถึงแล้วเหมือนเดิม อยู่ธรรมชาติตั้งแต่เช้าๆเนาะค่ะเนาะ เช้าๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ผู้คนมากค่ะ นี่คือไปหาอาหารของพื้นถิ่นอีสานบ้านเรานะคะ อาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ อาหารเนาะค่ะคนวิถีชีวิต นี่คือไปหาอาหารของพื้นถิ่นอีสานบ้านเรานะคะ อาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ อาหารเนาะค่ะคนวิถีชีวิตหลังก็มีเนาะค่ะเนาะ วิ่งกันมานะคะ นี่คือไปหาอาหารของพื้นถิ่นอีสานบ้านเรานะคะ อาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ อาหารเนาะค่ะคนวิถีชีวิต กูสิได้เฮ็ดบ่เนาะเขาปลาตากแดงเขาปลานั่นบ่
เอ้ยไปสายกับพี่
ตาพี่โอ้ลงทางลงทาง <laughs> ปลาใหญ่บอกบ่เฮ็ดละโงก
โอ้เรือเบิ่งเพิ่นฟ้าวเอาเสียมไปนำไปขี่แท้ๆคนจังสิ
พูนลักกิโลหุ่นออกอยู่ปลาใหญ่ก็แล้วแต่เฮา ก็ปวดขี้
เลยค่ะ6 โมงเช้านะคะมุ่งหน้า เข้าสู่ป่า ทำเลหาเห็ด <laughs> ปลาใหญ่บอกบ่เห็ดละโงก
โอ้เรือเบิ่งเพิ่นฟ้าวเอาเสียมไปนำไปขี่แท้ๆคนจังสิ
พูนลักกิโลหุ่นออกอยู่ปลาใหญ่ก็แล้วแต่เฮา ก็ปวดขี้
ทางเนาะค่ะเนาะโอ้ยทางมารุกคุกคักมารุกคุกคัก โอ้นั่นเห็ดละโงกหินเต็มเลย อุญุอัญญะ โอ้คือถ่าย
ข้าวพี่เด้อ
ห่วย
เอ้ย
<laughs> มามามาแล้ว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  ยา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 มาทำกัน นี่เด้อผู้ใดจอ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 ด จอดไว้นี่เลยย่างของว่ากูสิได้เฮ็ดบ่เนาะเขาปลาตากแดงเขาปลานั่นบ่
เอ้ยไปสายกับพี่
ตาพี่โอ้ลงทางลงทาง ทางเนาะค่ะเนาะโอ้ยทางมารุกคุกคักมารุกคุกคัก โอ้นั่นเห็ดละโงกหินเต็มเลย อุญุอัญญะ โอ้คือถ่าย
ข้าวพี่เด้อ
ห่วย
เอ้ย
ค่ะเด้อเข้าป่าหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ สุดทางทางไกลสิฮอดทางแดงใหญ่แล้วค่ะโอ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วโอ้ยทนนิดนึงโอ้ยทางน้ำมาแล้วจ้าว่าจะหมานไหมมึงมีขั้นหนึ่งเด้อข้างหน้าเด้อค่ะพี่น้อง คันหนึ่งข้างหน้าคือยายหน่อยเนาะ มีอีกคันหนึ่งข้างหน้า บ้านหลังก็มีเนาะค่ะเนาะ วิ่งกันมานะคะชาวบ้านเรา วิถีชีวิตชาวบ้านเราต้อง เข้าป่านะคะเนาะ หาเห็ดเด้อพี่น้องค่ะถึงแล้วเหมือนเดิมอยู่ธรรมชาติตั้งแต่เช้าๆเนาะค่ะเนาะ เช้าๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ อู้ผู้คนมาค่ะ กูสิได้เห็ดบ่เนาะเขาปลาตากแดงเขาปลานั่นบ่
ไปสายกับพี่
จ้าพี่โอ้ลงทางลงทาง คือถ่าย
เข้าพี่เด้อ
ห่วย
เอ้ย
นี่โอ้ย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 
จุอาจุอาพี่น้อง
กับปลาหาเห็ดกับปลาหาเห็ด ลังขมิ้นเนาะค่ะเนาะ วิ่งกันมานะคะลังขมิ้นเนาะค่ะเนาะ วิ่งกันมานะคะ มัวแต่โอ้มืดตื้อๆเลยพี่น้องเอ้ยเข้าไปอีกละอ่ะมงเข้าไปเพิ่นเอิ้นกันมาว่าพี่มาพี่เพิ่นว่าไปน้ำเพิ่นเหรอพี่น้องผู้ดักลังขมิ้นเนาะค่ะเนาะ วิ่งกันมานะคะ มามามาแล้ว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  ยาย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 มาด้วยกัน ว่าจะมาอ่านไหมมึงมีขั้นหนึ่งเด้อข้างหน้าเด้อค่ะพี่น้อง คันหนึ่งข้างหน้าคือเยหน่อยเนาะ มีอีกคันหนึ่งข้างหน้า ว่า มัวแต่โอ้มืดตื้อๆเลยพี่น้องเอ้ยเข้าไปอีกละอ่ะมงเข้าไปเพิ่นเอิ้นกันมาว่าพี่มาพี่เพิ่นว่าไปน้ำเพิ่นเหรอพี่น้องผู้ดักลังเขามีเนาะค่ะเนาะ วิ่งกันมานะคะ มัวแต่โอ้มืดตื้อๆเลยพี่น้องเอ้ยเข้าไปอีกละอ่ะมงเข้าไปเพิ่นเอิ้นกันมาว่าพี่มาพี่เพิ่นว่าไปน้ำเพิ่นเหรอพี่น้องผู้ดัก กูสิได้เฮ็ดบ่เนาะเขาปลาตากแดงเขาปลานั่นบ่
ไปสายกับพี่
จ้าพี่โอ้ลงทางลงทาง ค่ะเด้อเข้าป่าหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ สุดทางทางไกลสิฮอดทางแดงใหญ่แล้วค่ะโอ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วโอ้ยทนนิดนึงโอ้ยทางน้ำมาแล้วจ้านี่คือไปหาอาหารของ พื้นถิ่นอีสานบ้านเรานะคะ อาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ อาหารเนาะค่ะคนวิถีชีวิตผู้ใดจอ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 ด จอดไว้นี่เลยย่างของว่า มามามาแล้ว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  ยาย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 มาด้วยกัน เลยค่ะ6 โมงเช้านะคะมุ่งหน้า เข้าสู่ป่า ทำเลหาเห็ด กูสิได้เห็ดบ่เนาะเขาปลาตากแดงเขาปลานั่นบ่
ไปสายกับพี่
จ้าพี่โอ้ลงทางลงทาง คือถ่าย
เข้าพี่เด้อ
ห่วย
เอ้ย
ชาวบ้านเรา วิถีชีวิตชาวบ้านเราต้อง เข้าป่านะคะเนาะ หาเห็ดเด้อพี่น้อง ทางเนาะค่ะเนาะโอ้ยทางมารุกคุกคักมารุกคุกคัก โอ้ยนั่นเห็ดละโงกหินเต็มเลย อุญุอัญญะ โอ้ <laughs> มามามาแล้ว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  ยาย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 มาทำกัน นี่เด้อคือถ่าย
ข้าวพี่เด้อ
ห่วย
เอ้ย
ถึงแล้วเหมือนเดิม วิวธรรมชาติตั้งแต่เช้าๆเนาะค่ะเนาะ เช้าๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ผู้คนมาค่ะ <laughs> เมื่อแต่โอ้มืดตื้อๆเลยพี่น้องเอ้ยเข้าไปอีกละอ่ะมองเข้าไปเพิ่นเอิ้นกันมาว่าพี่มาพี่เพิ่นว่าไปน้ำเพิ่นแล้วพี่น้องพุ่นเด้อมื้อนี้เด้อรุ่นน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ว่าสิมานบ่เนาะค่ะเนาะ ชาวบ้านเรา วิถีชีวิตชาวบ้านเราต้อง เข้าป่านะคะเนาะ หาเห็ดเด้อพี่น้อง <laughs> มามามาแล้ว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  ยาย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 มาทำกัน